อย่าง
แล้วหนูรักป๊าป๊าไหมลูก
นิดนึง
เหรอแล้วรักแม่ไหม
รักมาก
เหรอทำไมรักป๊าป๊านิดนึงอะลูก
ๆเอาป๋ามันถ้าให้รวมชีวิตที่หนูเกิดมาสิบเอ็ดปีเนี่ย
อ่า
ป้าป๋ามันอยู่ไม่ถึงครึ่งชีวิตของหนูแล้วอะ
เออแก้มหอมใครโชคดีลูก
อืม
พวกเธอมันโชคดีขนาดไหนแล้ว
หนูเกิดมาแล้วหนูคิดว่าหนูโชคดีเพราะว่า แม่ฉลาด
สวัสดีค่ะ สองพ่อลูกทำอะไรกันคะ อะ ทำอะไรกันคะ
ผมให้ลูกเป่าผม
ฮะ
มึงนายยากพี่ยัง
ยากปะนั่นติจะได้คุ้มให้เป้าผมมานั่นติฮะ
พญานาคซ่า
ปิดประตูได้นั่น อือหือได้คุ้มมันนั่นติแก้มหอมยังไงลูกใครเอาผ้าห่มมาไว้ตรงนี้เนี่ย
ป้าป๋า
อะ ใครเอามาไว้ตรงนี้ป๊าป๊าเหรอ
ใช่ป้าป๋า ทุเรศมากเลยนะว่า
นอนในห้องพอๆมานอนอยู่โซฟาต่อ
ทำไม
เป็นไงมั่งลูกแก้มหอมช่วงนี้โควิดเป็นไงมั่งคะ
ก็อยู่บ้าน
อยู่บ้าน อืมแล้วป๊าป๊าล่ะเสี่ยปุ๊ล่ะ เฮ็ดหยังเธอ
ใส่แต่กางเกงไม่ใส่กางเกงในขี่เลาะหมู่บ้าน
ฮะ ใส่แต่กางเกงไม่ใส่กางเกงในขี่รถล้อหมู่บ้าน
ใครจะไม่ใส่มันบ้าหรือเปล่า
ใช่ เอาก็จะได้ว่าป๋ามาแล้วแบบมันมันเข้าวินเกินเหตุอะมันแบบมันเข้าวินมันมันแบบเหมือนคนไม่ใส่กางเกงในอะมา
อืม หนูพญานาคซ่าไง
แล้วแล้วตูดก็ออกปกติเวลาป๋าใส่ตูดออกก็จริงแต่เวลาป๋าใส่บ็อกเซอร์มันจะบ็อกเซอร์แบบมันจะอยู่ข้างบนมันก็รู้ไงแต่อันเนี้ยเห็นแบบร่องตูดน่าเกลียดมากเลยอะ
อ้าวทำไมน่าเกลียดจังเลยอ่ะ
แล้วก็ขับรถ รอบหมู่บ้านแต่ไม่ใส่กางเกงในอะว่ะเหมือนเอา
ใครยังไม่ใส่มันบ้าหรือเปล่า
ก็มาป๋าไง
วันนี้จะไปไหนเนี่ยสระผมเนี่ย หืม
ไม่รู้
ลิ้นวานนั่นสวนเสี่ยปุ๊ค่ะขับรถเลาะ
เราไม่ใส่
เบื่อ บ่รู้ไปทั้ง คงจำเพิ่นบ่หรือว่าจังใดแบบใดที่ไปใส่ไปกินข้าวใส่ มันเบื่อหน่ายเหลือเกินเบื่อมากเลยตอนเนี้ย เบื่อฮอดจนบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้ลงคลิปเด้อค่ะเบื่อเบื่อเบื่อแฮง บ่มีความม่วนในใจเลยเอ้าขนาดเฮาส่ำนี้คนอยู่ในกรุงเทพสิส่ำใดเอ้า
อืม อืม ครับ
อยู่บ้านก็เบื่อเด้ค่ะไปไสมาไสบ่ได้ ลิ้นเป็นคนมักหมู่เด้อค่ะมักมีหมู่ไปหาหมู่หาพวก
จำหงที่
ตำบักหุ่งก็กิน ก็ไปบ่กล้ากินอีก นี่น้องๆทีมงานชวนอยู่ไอ้บ้านไร่ใต้บ่ไป มัน มันกินแล้วก็นอนโพดนะ หนูอยากกินอะไรอะลูก เสนอมาสิ
ขี้
เอ๊ะ พี่หมอนจะกินอะไรนะ
เช้าเดียวยากก็มัว ใหญ่กับใหญ่มันยักษ์
เออ
ใหญ่ใหญ่จะโตสมองสักกำปั้น
เออ
แม่
อะไรคะ
เมื่อวานหนูพูดจริงๆนะที่ว่าป๊าป๊ามันมันขับรถเนาะมาที่ว่าป๊าป๊ามันขับรถแล้วมันขับร้อยห้าสิบแล้วก็บอกว่าป๊าจะฆ่าหนูอะ
เออ
อือฮะ
ขับเออเขาเรียกว่าสปอร์ตแล้วอาป๋ามันก็ขับเร็วอ่ะแล้วมันแบบเห็นน้ำมันรถเร็วมากเลยแม่จ๋ามันน้ำมันรถ
ทำไมทำขับอย่างนั้นนะเปลืองน้ำมันนะฮะ เธอไปขับอะไรอย่างนั้นมันเปลืองน้ำมัน บอกมาอีกแก้มหอมแม่จะจัดการ
อันแหละแล้วป๋า
รถฉันฉันจะขับไงก็ได้
แล้วป๊าป๋าก็ชอบ
ฉันจะตีลังกาขับก็ได้
แล้วแบบ
ดับตาขับก็ได้
แล้วป๊าป๋า
มีหน้าที่ก็นั่งไปนั่งไป
แล้วป๊าป๋ามันก็ชอบขับเร็วๆแม่ชอบเปิดโหมดสปอร์ตทั้งที่หนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์ของหนูอยู่แล้วหนูก็รู้สึกว่าทำไมรถมันเร็วแปลกๆพอเงยหน้าขึ้นมาป๊าป๋ามันจะขับไปถึงร้อยห้าสิบแล้วอ่ะแล้วก็เป็นของสปอร์ตด้วยอ่ะ
ทำไม อือหือ ทำไมหนูไม่บอกกับป๊าว่า
หนูบอกว่าป๊า
หนูจะฟ้องแม่จ๋า
หนูจะตายแล้วอาป๋ามันก็ ไม่รู้อะไรป๋ามันก็ขับต่อแล้วหนูก็เห็นน้ำมันที่รถแบบ มันรถเร็วมากเอาอะ
อือฮะ อื้อหือรถรถเร็วมากเลยวันนั้นแม่ไปเติมเงินไอ้ยแม่ไปเติมน้ำมันบ่มีเงินจักบาทค่ะ แต่ไปไอ้นี่เงิน
แล้วเวลาป๊าป๋าเขาเรียกว่าอะไรอะเอาเงินออกมา
อืมกดตังค์กดจากเอทีเอ็มอ่ะ
เออกดตังค์กดตังค์แม่จ๋าเวลาแม่จ๋ากดตังค์แม่จ๋าก็ให้ป๊าป๋าครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็ให้หมื่นหนึ่งเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเอาไปเติมน้ำมันอะไรเงี้ย
อือฮึ
ป๊าป๋ากดมาสามหมื่นให้แม่จ๋าสามพัน
อืม มันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
สาบานก็พูดจริง
เออ
ก็ถามแม่จ๋าสิมีกันอยู่สองสามคนเนี่ย แม่จ๋าก็
หันหลังหันหลังอะไรข้าวหิวข้าวแล้วหันหลังไปหันหลัง
โอ้โห
หน้าตาเหมือนยามหน้าปากซอย
เออสวัสดีกราบป๊าป๊าหน่อยสิลูกวันพ่อหน่อยดิ
อืม
<laughs>
หน้าตาเหมือนใครเหมือนฉันตรงไหนวะเนี่ย
ว่าเฮ็ดหยังกับพี่น้องอยู่จังซี่ล่ะค่ะ
ก็ดูสิแม่จ๋าคือแบบดูมือป๊าป๋าหนูเป็นลูกใครเนี่ยแม่มือป๊าป๋ากับมือหนูเนี่ย
<laughs>
เนี่ยมือแบบโอ้โห ครึ่งหนึ่งของนิ้วตีนแม่เลยว่ะ
อย่าง
แล้วนิ้วเท้านี่ก็แบบ
น่าเกลียดมากเลยนะคะป๊า
แบบสักพักหนึ่งนะนิ้วนิ้วเล็บเท้าเนี่ยมันจะรวมเป็นเนื้อเดียวกับหนังเท้าของป๋าแหละ
เออ
ขัดขัดด้วย
อืมอาบน้ำไม่รู้จักขัดเท้า
แล้วแบบ ดูก็รู้เลยแม่ว่าลูกใครมา
ลูกใครลูก
ลูกสาวโดม
<laughs>
สะดมคือใคร
สาวโดมก็คือเธอก็เรียกเขาก็เรียก
สะดมคือใครเรียกเรียกที่
ก็คือ สาวโดมก็คือสาวโดม
สะดมคือใคร
ย่า
เออ
เอ็นเช่าดมประเด็นดี
เออเธอแหละพาลูกเรียก อะ
เรียกโดมไม่เรียกสาวโดมได้ไง
ก็ป๋าเรียกมันก็
คนแถวบ้านเขาเรียกกันในหมู่บ้าน
แล้วก็เรียกว่าสาวโดมแปลว่าอะไรอะสาวโดมเนาะ
ก็ย่าชื่อโดมไงลูกแล้วทีเนี้ยเขาก็เรียกผู้หญิงเรียกสาวนั้นสาวนี้สาวแก้มสาวลินอะไรอย่างเงี้ยลูกเขาจะเรียก
สโลม
เนี่ยป๊าป๊าก็เลยเรียก
ดูดูนิ้วเท้าก็รู้นะว่าเป็นลูกใครแล้วอะ
<laughs> แล้วหนูยิ่งเหมือนย่ามากกว่านิ้วเท้าหนู รองเท้าหนูเหมือนย่ามากเลยนะแก้มหอม
แล้วแบบขาก็สั้นสั้น
อืมเออป้ามโชคดีที่ได้แม่เป็นเมียใช่ไหมลูกบอกสิลูกพูดมาสิลูกคลิปนี้ไม่ให้เผาเต็มที่เลย
แบบ แบบป๋ามันโชคดีมากที่ได้แม่จ๋าเป็นเมียแบบถ้าไม่มีแม่จ๋านี่ก็จะน่าจะแห้งตายคากรุงเทพไปแล้วแบบ
เป็นยังไงอะลูกแม่ดียังไงลูกอะบอกมาสิลูก
แม่นี้ก็คือแบบ คือแบบป๋ามันชอบบอกว่าตัวเองอะเป็นคนก่อตั้งอะไรสักอย่างขึ้นมา
ฉันเนี่ยเป็น
อะฮะ
พอ
คนก่อตั้งบริษัท ซี อี โอ ใหญ่รู้จักไหม
เขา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 ไม่นับอดีต
โดนยึดอำนาจ
เขาไม่นับอดีตเขานับปัจจุบัน เขานับปัจจุบันอย่าเอาเรื่องอดีตมาพูดอย่าแก่มันต่อหลายปี
<laughs>
เราต้องเอาปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันใครทำอ่ะคนนี้อ่ะแม่จ๋าแม่จ๋าให้ดู
ใครใคร
ก็โดนยึดอำนาจไงก็
ไงว่า
เออ
เหมือน การเมืองเห็นไหมน่ะยึดอำนาจจะมีอำนาจที่ไหนไปสั่งการน่ะโดนยึดอำนาจ
เออทุกวันนี้ใคร
มันมันปฏิวัติ
ใครทำงานลูกทุกวันนี้ใครทำงานบอกสิ
อืม
สมหน้าชอบปฏิวัติดีนะ
บอกให้
แม่จ๋าตอนนั้นแม่จ๋าให้ดูดิว่าวันนั้นแม่จ๋าทำกำไรได้ตั้งหนึ่งแส
เอ้ยมาเป็นเลยเนาะ
น
พูดไป
เออไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ได้วันละหมื่นได้วันละหมื่นนะป๋าเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่
อ่ะ
ไม่มีหรอก
เออ
ใครจะไปได้กำไรขนาดนั้น
อือหือ
ก็แม่จ๋าไงก็แม่จ๋าไล่ป้าป๋าออกแล้วไงป้าป๋าไม่มีส่วน
เลอะเทอะ
เออแม่ให้ใช้ให้ป๊าป๊าใช้แค่วันละสองสามร้อยก็พอแต่ว่าป๊าป๊าใช้เกินตลอดเลยแก้มหอมได้เห็นป๊าป๊าใช้เงินเกินบอกแม่นะ
เออตอนนั้นตอนตอนที่หนูเด็กๆตอนที่เด็กๆป้าป๋ามันแบบ
โอ้ยกระสือเขาสนามไอ้ สมกับเธอกินนั่นแหละ
ป้าป๋ามันแบบเอากระเป๋าแม่มาเอาเอาไปสองพันแม่แต่ซื้อ
แอบ
เข้าร้านค้า
ของไม่ถึงหนึ่งพันอ่ะ
ที่ใด
เอาก็อยากกินอ่ะก็แบบ ก็แบบตูนก็อยากกิน
แก้มหอมหนูซื้อให้ลูกแม่รักหนูมากกว่าป๊าป๊าลูก <laughs> หนูว่าป๊าป๊าเป็นอะไรนะเป็นทาสเหรอลูก
พลาดเบอร์หนึ่ง
<laughs>
จำได้นะว่า
ใครเป็นทาสเธอ
นานแม่จ๋าเคยเล่าให้ฟังว่าป๊าป๋ามันขอตังค์แม่จ๋าเพิ่มแม่จ๋าให้ใช้สัปดาห์ละสองร้อยแล้ว แม่จ๋าให้ไปสิบห้าบาทหรือสิบหกบาทนะ
ตอนนู้นนานแล้วลูกให้ให้ตอนนั้นแม่ให้ห้าร้อยหรือว่าเท่าไหร่แล้วป๊าป๊าใช้อาทิตย์หนึ่งอ่ะลูก
นั่นแหละนานแล้ว ไม่ได้ก็มาขอ
เออมันใช้เกินไป
ขอ
กินเหล้า แล้วทีเนี้ยวันวันเสาร์หรือว่าวันไหนไม่รู้จะมาขอเงินเมียเพิ่ม เมียลิ้นก็เลยบอกให้ เลยบอกว่าเอาไปฉันมีสิบแปดบาทฉันให้เธอบริหารเงินแล้วห้าร้อยนะ มึงบริหารเองไม่ได้มึงก็กินแค่นั้นแหละเครียดเอาไปเฮ็ดงานฟาดเงินสิบแปดบาททิ่มไปในห้องน้ำ
กินเชื่อยังกินนี่สิบแปดบาท
เอาฉันไม่รู้ฉันให้เธอแล้วฉันให้เธอแล้ววันนั้นห้าร้อยให้เธอบริหารเองเพราะว่าเธอบอกว่าเงินหายไปไหนหมดฉันก็เลยลองให้เธอบริหารดูเอาเงินห้าร้อยนี่ลองมึงบริหารเบิ้ง
ห้าร้อยใช้เป็นเดือน
ถ้าเธอบริหารได้ฉันจะให้เธอทั้งหมดเลยให้เธอบริหารสรุปสุดท้ายก็เบิดค่ะเพราะว่าอีหยัง
กินเหล้า
ผู้ชายเนี่ยเขาบ่รู้ว่าเขาใส่อีหยังแน่ ใส่ใส่สิยาสูบตอนนั้นตัวว่าบ่สูบยาใส่สิยาสูบใส่สิกินเหล้าเดี๋ยวก็ที่ซื้อเป๊ปซ่งเป๊ปซี่กินอีกตอนนั้นคือได้เงินเดือนแค่ห้าหกพันนะคะคือมันต้องประหยัดมากๆในค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่จ่ายค่ารถทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการบริหารนะคะแต่ไปใส่มือเติบบ่ได้คิดหน้าคิดหลังสุดท้ายวันเสาร์วันศุกร์หรือวัน
ใจ
แต่
เสาร์นี่ล่ะ
ต่อยประตูแตกเลย
บ่เหลือเงินจักบาทบัดเนี้ย
เธอมันโชคดีขนาดไหนแล้ว
ลิ้น
แล้วก็
เธอแก้มหอมใครโชคดีลูก
หืม
พวกเธอมันโชคดีขนาดไหนแล้ว
หนูเกิดมาแล้วหนูคิดว่าหนูโชคดีเพราะว่า แม่ฉลาด
<laughs> หนูไม่ชมป๊าป๊าสักหน่อยเหรอลูก
แล้วหนูก็แบบมีความคิดว่าแบบหนูก็มีความคิดแบบแม่ว่า
ถ้าป๊าป๊าไม่ออกมาทำงานอย่างเงี้ยแม่จ๋าก็เป็น
หนู
แค่เซลล์โรงงานกระจอกกระจอก
หนูมีความคิดว่าการที่เราแบบ
ฉันนี่เป็นคนที่เริ่มรู้จักใช่มั้ง
เออเหมือนแม่อะไรเงี้ยแม่จ๋าจะแบบให้คำคิดเห็นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบดูไม่ถูกปิดปากเกินไปอ่ะถ้าเราไม่ถูกปิดปากเราแบบอาจจะแบบได้ขึ้นเป็นนายใหญ่อย่างเงี้ยเพราะว่าเราสั่งอะไรคนอื่นได้อะมาเราไม่เราไม่เงียบเกินไปอะมา
อ่าฮะ อ่าป๊าเงียบมากเหรอลูก
ป้าป๋าแบบ
เป็นยังไงลูกทำไมป๊าป๊าหน้าบูดแล้วลูก
แบบ มันรู้สึกแบบเป็น control ง่ายอะแบบบังคับง่ายอะใช่ไหมสั่งอะไรก็ทำอะว่ะ
<laughs>
ขนาดนั้นน่ะหนูอยากกินแอปเปิลแต่ว่าป๊าป๋าออกมาแล้วป๋ามันยังกลับไปให้เลยกลับไปซื้อให้เลยอะ
โอ้ป๊าใช้ง่ายมากเลยเหรอลูก เออ
แบบต่อให้แบบไปในเมืองไปซื้อมะเขือเทศที่แม่อยากซื้ออะไปในเมืองแล้วซื้อมะเขือเทศยี่สิบบาทอะ ให้ป๊าป๋าไปยี่สิบป๊าป๋ามันยอมไปแล้วอะ
เห็นไหม
ไปในเมือง
นั่นแหละ
<laughs> อ่าสิบนาทีแล้วลูกแม่ให้เวลาหนูเผาป๊าป๊าเต็มที่แล้วลูก
นะ
พอใจยังลูก
เอาใจแล้ว
เดือนว่านนี่จักเบิด
เอ้ย
เอาก็รู้ไงมองหน้าก็รู้ใจเลยหนูเป็นคนที่รู้ทันทุกอย่าง
แล้วหนูรักป๊าป๊าไหมลูก
นิดนึง
เหรอแล้วรักแม่ไหม
รักมาก
เหรอทำไมรักป๊าป๊านิดนึงอะลูก
ๆเอาป๋ามันถ้าให้รวมชีวิตที่หนูเกิดมาสิบเอ็ดปีเนี่ย
อ่า
ป้าป๋ามันอยู่ไม่ถึงครึ่งชีวิตของหนูอะว่า
เอ้าแล้วลูกทำไมอะ
กับหนูไม่ถึง
ป๋าต้องทำงานไงไปนั่งเฝ้าเธอได้ยังไง
ทำงานอะไร
อะ
ถ้าไปกรุงเทพอะไรเงี้ยไปทำงานในกรุงเทพตอนนั้นจะไม่ว่าอะไรนะ
เมื่อก่อนก็แบบขึ้นเครื่องบินไปทำงานกรุงเทพตลอด
แล้วตอนนี้ล่ะลูก
โดนไล่ออกแล้ว
ใครไล่ออก
คนที่อยู่หลังกล้อง
<laughs>
ไม่ใช่รู้ได้ออกมันปฏิวัติ
ทำไมไล่ออกรู้ไหมลูกหนูรู้ไหมทำไมไล่ออก
ไม่ยอมไปกรุงเทพ
ไม่ยอมไปทำงาน
ไม่ยอมไปทำงานขี้เกียจกินแต่เหล้าสูบบุหรี่ เลาะไปนู่นไปนี่ไม่ใส่กางเกงในด้วย
<laughs> แม่ก็เลยไล่ป๊าป๊าออกใช่ไหมลูก
ใช่
แต่ว่าแม่ก็ยังให้บำเหน็จบำนาญป๊าป๊าอยู่นะลูกทุกวันเนี้ย
แบบ ถ้าแม่จ๋าไม่เอาอะไรให้ป๊าป๋าเลยอะมาป๊าป๋ามันก็จะอยู่กิน
ก็จะใช้เงิน YouTube อะลูกแต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะลูกตอนเนี้ยลูก ไม่พอใช้ลูก
ป๋า
ได้ตังค์วันละยี่สิบบาท
ใช้เงินบำนาญลูกตอนนี้ลูกแม่ก็ถือว่าแม่ยังเลี้ยงป๊าป๊าอยู่ลูกตอนนี้ลูก
เหรอ
เจอ
ฟังไว้นะสาวๆนะคะสาวๆที่จะเข้ามาติดพันเสี่ยปุ๊นะคะลินจะบอกให้นะ
ต้องรวยด้วย
ไม่ใช่ อำนาจหน้าที่ควบคุมเบ็ดเสร็จทุกอย่างอยู่ที่รินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าสิเป็นเงินทอง ลูกน้องลูกน้องอยู่ทั้งที่บ้านกรุงเทพลูกค้าอยู่ใน
ลูกค้าลูกค้าฉันหมดทั้งหมดนั่นแหละ
อำนาจรินนะคะอยู่ในกำมือรินนะคะ
ฉันเป็นคนหามาทั้งนั้นลูกค้าน่ะ
ตอนนี้เธอมีลูกค้าไหมลูกค้ารู้จักเธอไหมเขาไม่รู้จักเธอ
ฉันปล่อยให้เธอทำดีหัวบุญหัว
เขาไม่รู้จักเธอเลย
อยู่แล้ว
เธอรู้หรือเปล่าลูกค้าไม่รู้จัก
แม่ก็ถามให้แม่ถ้าลูกค้าคนไหนอ่ะที่เป็นลูกค้าที่รู้จักกับป๋าให้มาคอมเมนต์คลิปนี้ถ้าไม่มีเลย
เออเออถ้าถ้าถ้ามีลูกค้าที่รู้จักเสี่ยปุ๊นะคะกับมาคอมเมนต์เนี่ยเด้อ ตอนนี้เขาไม่รู้จักเธอเลยนะปุ๊
ฉันไม่ได้ทำแล้วฉันจะให้ได้ไง
เธอเธอไม่ได้ไปกรุงเทพนานกี่ปีแล้วเนี่ยเธอพูดมาสิ
หกปี
อะไร
กี่ปีแล้วเธอไม่ได้ไปกรุงเทพเนี่ยไม่ได้ไปทำงานเนี่ยเธอไม่ได้ไปทำงานของเก่านี่กี่ปีแล้ว
สามปี
ฉันว่ามากกว่าสามปีนะ
สามปี
แม่นบ่
อืม
ไม่นว่าสี่ปีคุณบ่
ป๊าป๋ายิ้มแบบนี้มันโกหก
ไม่มาอยู่มาอยู่บ้านหกปีไปทำงานอยู่แค่สองปีนอกนั้นไม่ลงไปเลยค่ะสามปีกว่าเกือบสี่ปีแหละเอา
ดูทำหน้าอย่างนี้ก็แบบ
ให้สามปีครึ่งก็ได้เอา
โกหก ปิ้นป้อนไปทั่วที่ทั่วแดน
ก็ต้องขอบคุณฉันไว้นะเธอต้องขอบคุณฉัน
ฉันนี่แหละเป็นคนเริ่มธุรกิจ
เธอเธอต้องขอบคุณฉัน
ทุกคนเธอไง
เธอต้องขอบคุณฉันสวัสดีไหว้ฉันด้วยที่มีให้เงินใช้ทุกวันนี้
เหรอ
เออ
กราบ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 ตีนเลย
พวกนี้มัน ยึดอำนาจเดี๋ยวฉันจะเอาอำนาจขึ้นมาให้หมดเดี๋ยวเธอ
เอาค่ะแค่นี้แล้วค่ะคลิปนี้ก็เอาหัวหัวม้วนๆค่ะบรรยากาศภายในครอบครัวนะคะลิ้นกับเสี่ยปูกับแก้มหอมกันนั่งคุยกันเล่นแบบนี้นะคะว่ามีอย่างนะคะ
กลับไปนะ
กินหอด เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะสวัสดีจ้าแก้มหอมสวัสดีสวยๆลูก
สวัสดีลูกสวัสดีสิสวัสดีครับ
ค่ะ